นางสาววัฒนาชื่นนางสาวนิยาชื่น
นะครับได้นะครับได้ครับ
ชัยยันสุชัยยันส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่
แม่ค้าขายปลาหลังหลัดส่งเข้าประกวดค่ะ นางสาวเวียงส่งเข้าประกวดค่ะ ลาบ้าเวียงเดี๋ยวเอาไปบ้าเวียง
โอ้ยอย่าเลยจับเพื่อน
พี่มันเราไม่เร็วแนะนำเลย ลานมาเวียง
หมายเลขห้าเคยไปที่เขาลาบ้าเวียงค่ะชื่นอิ่มร้านสาวเวียงส่งเข้าประกวด
ไม่ใช่ ลานลานสองตรงของ ลงผมเวียง
ประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ไม่ได้ ประเภทนางพยายามประกวดโอ้
ปลากิเลย
ประเภทเพลงครับ
เอาค่ะ ที่นะฮะลูกเราประกวดเราไม่นู่นนี่
ประมาณหมายเลขห้านางสาวนิธิดาชื่นอิ่ม
หมายเลขห้า ลานย่างเสาธง เพลงรอ
เอากลับมาลูกกลับมาค่ะ
นี่ หน้าตาไม่ได้อย่างนี้นะนี่
ร้านที่เพื่อน
หกสามแต่เอลิสอง รวมทั้งหมดเป็นรอง
สิบแปดครึ่ง
นี่นี่นี่เหรอนี่เหรอคือว่าแนะนำตัว
ธีรยุทธ์มีทอง
เด้เด้
รายงานตัวด่วนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาชื่นอิ่ม ร้านน้ำสองยูซิ่วส่งเข้าประกวดโดยมีสัญลักษณ์เด่นของร้านว่ากับน้อยคอยสมตัว
เวลา พี่อะไรมีดองก็เลยไป
ตลกเก็ตหัว
ความสามารถพิเศษ
เก็บเงินน้ำนี้นะ
ความสามารถพิเศษพบเป็นวันๆค่ะจะ
เก็บแล้ว
แล้วก็ยังมีเนี่ย
ค่ะ ในทำนองท่วงท่า ด้วยความสามารถความสวยงาม รูปร่างอันสวยงามและงดงามของดิฉัน
มีเอกลักษณ์คืออะไรคะ
เชิญโอดโอนเชิญรับชมค่ะ
เชิญรับชมนะ
ก็ตาดาวก่อนตาไม่ตาไม่รู้มืดไปว่า
โกโก้
ดังได้ไหม อยากเอาดัง
ไม่รู้โกโก้เป็นที่ระทึกคือ
เอาไหม
ไม่จะไป
อยากแกล้งก็ไม่เอา
เพื่อเป็นดาราได้เอาไปพูดเถอะ
อยากยิงประมาณว่า